มหาลาโภ อิติสุขโต นะโมพุทธายะ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุล ขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง จงช่วยเปิดทิศเปิดทาง เปิดแสงสว่าง เปิดวาสนา เปิดบารมี เปิดทรัพย์สมบัติ ให้มีในตัวข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด สาธุ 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 เดี๋ยวเราเอาเงินขึ้นมาจดไว้ที่หน้าผากเหมือนเดิม ลำดับต่อไปนี้เราจะจดเงินที่เราอธิษฐานเพื่อถวายเป็นสังฆทาน ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันแบบมีเสียง นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังพันเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์